ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กระเบื้องแตกนะคะพี่น้องค่ะมาตาม ตัวดีตัวเด็ดนะคะมื้อนี้รวยไล่วันฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ปู่ก็ได้เท คอนกรีตนะคะพี่น้องค่ะเท ไปหากุดเพิ่นพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ได้แรงศรัทธาเนาะค่ะน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะ มาซอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิประสบความสำเร็จจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันคนละเล็กคนละน้อยเนาะค่ะพี่น้อง รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะกำลังรอ เหลือจักรถค่ะคุณพ่อคะ เหลืออีกหนึ่งรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดมาบ่ทันแต่พุ่นเทมาได้หลายรถแล้วล่ะค่ะพี่น้องเทแต่เช้า ค่ะเพิ่งไม่กลับมาจากบึงกาฬค่ะพี่น้องค่ะกลับมาจากวัด เสียที่ใส่หมวกพ่อเลยบ่รู้ว่าไผเป็นไผ <laughs> ค่ะพี่น้องคะให้ภาพบรรยายซอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะอันนี้รวยรายวันมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ ฮานอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้เบิ่งไว้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อบ่เป็น เฮาก็เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าท่านใดเพิ่นซื้อเป็นให้เพิ่นซื้อโลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาซื้อบ่เป็นเฮาก็เบิ่งก็ชมไปซั่นละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ฝากถึงผู้ที่เพิ่นซื้อเป็นเนาะค่ะ เฮาซื้อบ่เป็นเฮาก็เบิ่งแล้วก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บางท่านก็ขอแต่เลขใหญ่ได้บ่แอด ว่าซั่นว่าเลขใหญ่ อันนี้ก็ทำใจลำบากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับหลายช่องทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เพิ่นมักซื้อก็มี ก็เลยได้เฮ็ดฝากต้อนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ผู้ใดบ่มักซื้อก็ผ่านไป ผู้ใดมักซื้อก็ค่อยซื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสิให้เลือกเอาใจท่านใดท่านหนึ่งมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ต้องเอาใจทุกๆคนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเลขใหญ่ก็ถ้าเบิ่งเลขใหญ่ ผู้ใดมักเลขอันนี้ก็เบิ่งไปนำเลยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ มักบ่มักก็เบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ฝากต้อนนะคะพี่น้องเด้อ บางเทื่อแอดบ่เอาดอกน้อยจังซี่ก็มันทางช่องก็แอดตามเลขน้อยให้แหน่จังซี่เนาะค่ะ ก็เลยต้องเป็นสื่อกลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักบ่มักก็เบิ่งไปนำกันโลดค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ได้เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้ในอ้อมใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งปู่กระเบื้องแตกเฮาเทพื้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ รถเทปูนกำลังสิมารถที่สองเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย รถอีกรถสุดท้ายค่ะพี่น้อง เว้าผิดกราบขอโทษขออภัยค่ะ บ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ ย้านภาพบ่คลื่นบ่เสถียรเนาะค่ะพี่น้อง ย้านพี่น้องว่ามันลายมันหยังเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยถ่ายคลิปเอาค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 15 นะคะพี่น้อง วันที่ 15 ค่ะ ค่ะ นี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ ที่ค่ะร่วมแรงร่วมใจมากับปู่กระเบื้องแตกเฮานะคะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นน้ำใจเล็กน้ำใจใหญ่ก็อย่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะ ให้สูงให้ขึ้นให้เกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เจริญรุ่งเรืองไปคือจั่งพี่น้องเฮ็ดมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เทไว้ก็ฮอดลูกฮอดหลานพุ้นล่ะค่ะพี่น้องได้เที่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิบำรุงพระศาสนา บำรุงทางวัดทางวาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้มีแต่โชคแต่หมานเด้อค่ะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็น้ำใจจากไทบ้านเพิ่นมาซอยทางวัดทางวาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใจจากชาวบ้านเพิ่นเนาะค่ะ มาซอยทางวัดทางวาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับเลขใหญ่วันที่ 17 ก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้อง ยังเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ยังเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเลขเพื่อนบ้านเลขฮานอยเนาะค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายอยู่เด้อค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทาง มักก็ค่อยจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนลงสนามแข่งขันก็มีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะพี่น้อง ถืกผิดบ่ว่ากันค่ะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ นี่บรรยากาศสดๆร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดได้ถ่ายคลิปเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดดอก ย้านมันคลื่นบ่เสถียรเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสดๆไปนำกันค่ะ สดตอนถ่ายค่ะพี่น้อง สดตอนถ่าย ยับไกลแหน่จักหน่อยพี่น้อง ย้านมันเปื้อน ตากแดดเด้อนี่พี่น้อง ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ค่อยๆ ก่อเกิดแห่งความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คนละเล็กคนละน้อยมา ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มย่าง มีพื้นคอนกรีตจังซี่แล้ว ย่างก็ขี้ตมบ่ติดขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ติดเกิบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ติดรองเท้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เทพื้นแล้วก็บ่มีขี้ตมติดรองเท้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ปู่เพิ่นก็เฮ็ดจริงทำจริงค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เงินทุกบาททุกสลึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลงนี่เบิดเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นถมดินเนาะค่ะพี่น้อง ถมดินถมหิน บ่ว่าสิเฮ็ดศาลา บ่ว่าสิเทพื้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นสร้างอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ สร้างวัดสร้างวาอีหลีค่ะ ค่ะ ตากแดดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ โทรศัพท์บ่รู้สิโดดตอนใดเนาะค่ะพี่น้อง ภาวนาให้มันได้ครบเวลาอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ ค่ะ เพิ่นกำลังเริ่มเทแล้วค่ะ แอดสิพาเบิ่งเพิ่นเทจักหน่อย แล้วก็สิพาไปเข้าฮ่มทางพู้น ทางกุฏิปู่พู้นล่ะค่ะพี่น้อง กำลังทำการแล้วพี่น้อง ค่ะ วันที่เลขออกนี่ก็เบิ่งอยู่หัวกระดาษเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หัวที่เขียนเลขนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พยายามเบิ่งตรงแผ่นกระดาษที่แอดส่องให้เบิ่งนั่นแหละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันที่เท่าใดเท่าใดเนาะค่ะ สำหรับเลขรวยรายวันเนาะค่ะ สำหรับเลขใหญ่ก็สิมีแต่วันที่เปลี่ยนแปลงแต่เดือนนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 17 ก็สิมีแต่เดือนนี้ตรงกับวันมาฆะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เป็นแรงศรัทธาน้ำใจจากไทบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มาซอยปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ มาซอยปู่เทปูนมื้อนี้เนาะค่ะ ทางพี่น้องทางไกลเนาะก็ซอยมาทางด้านปัจจัยเนาะค่ะ คนละเล็กคนละน้อย ก็ร่วมกันก็หลายบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลายบาทเฮาก็ได้รถ ก็สิได้เม็ดหินเม็ดทรายมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณในน้ำใจพี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะ ค่ะ พี่น้องก็สิส่องให้เห็นจังซี่ล่ะค่ะ เราสิย่างอ้อมไปทางฮ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับเลขผู้ใดมักรวยรายวันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ มักก็ลงทุน บ่มักก็บ่ลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับเลขใหญ่ก็ตัวเก่าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด สำหรับเลขใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็บ่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขปู่กระเบื้องแตกยังเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับผู้มักเมื่อยมักแล่นนี่ก็สิมี 6 มี 2 ค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยต่องวดเนาะค่ะ ก็สิมี 020 เลขความฝัน 936 นะคะ เลข แล้วก็เลข 102 นะคะพี่น้อง สำหรับเลขล่าง 76 แข็งๆ ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปพิจารณาเนาะค่ะ บางเทื่อแอดเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเม้มมาฮ้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะ เทื่อก็เมาเลขคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปแล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ให้คลิปนี้ให้มีแต่คำว่าเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ